พบกับรายการเนย Channel ค่ะเย่วันนี้พบกับเนยเช่นเคยนะคะเนยวันนี้เนยนั่งอยู่บนรถนะคะเพราะข้างล่างมีคนนะคะเนยก็ไม่กล้าไปรีวิวครับ เนยจะมารีวิวตัวนี้ คือ ตัวนี้เลย นะคะเสียงดังขออภัยด้วยนะคะคือขนมกระดาษนั่นเองเนาะ เราซื้อในราคาสี่สิบแปดบาทที่เซเว่นนะคะ แต่ขนมที่เราซื้อไปก็ขนมกระดาษรสพีชสี่สิบห้าแต่นี้สี่สิบแปดก็ไม่แพงเนาะ อันนี้ถ้าใครไม่เชื่อเราเรามีหลักฐานเนาะ อย่างบางคนเขาก็หาว่าเราเวอร์เกินไปใช่ไหม เราก็ไม่ได้เวอร์หรอกเนาะเราก็แค่เอามาแบบ บางทีก็คนก็ไม่เชื่อเนาะอันนี้ก็ ที่เซเว่นนะคะ เรามีถุงเซเว่นด้วยอุ้ยถุงเซเว่นหาย ปล่อยมันไปเถอะค่ะนะคะ นี่นะคะรับสิทธิ์แลกซื้อนะคะ คือหนึ่งสิทธิ์ อันนี้คือขนมกระดาษยูโรสี่สิบแปดบาท อุ้ยมันก็ไม่ค่อยโฟกัสเลย ตัวมันเล็กด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นมาหรอกเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวนี้กันเลยและเสียงเพลงไปถ้าเสียงเพลงดังเกินไปนะครับคือข้างนอกเราก็เสียงคนดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเรา ไปแกะกันเลยค่ะ แกะเลย แกะแป๊บนึงนะ ดมกลิ่นของมันนะ ไม่มีรสชาติเราแกะมาได้แล้วนะคะ เราจะออกมาทั้งหมดทุ่งเลย ให้ดูนี่ว้าวให้ดูนะคะ มันจะมีสีชมพูนะคะ สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะเดี๋ยวเรา จะมาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ชิมอันแรกเลยสีชมพูนะคะ กลิ่นไม่มีเลยนะคะ <coughs> นี่ขอโทษด้วยนะคะกลิ่น ไม่มีกลิ่นอะชิมเลยนะคะ อืม แต่มันออกรส ตัวกลิ่นสตรอเบอรี่อยู่นะคะ แถวบ้านใครที่มีขายนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อืม ก็อร่อยนะคะอร่อยนิดๆก็ มันมีความเวลากัดนะคะก็มีสตรอเบอรี่ขึ้นจมูกนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติของมันนะคะก็ ออกสตรอเบอรี่เลยนั่นแหละสตรอเบอรี่แล้วก็แต่จะบอกให้นะคะมันไม่มีกลิ่น รสชาติก็ใช้ได้นะคะเดี๋ยว ชิมสีต่อไปกันเลย สีต่อไปก็ สีขาว สีขาวมันจะมีกลิ่นนิด ตัวไหนมีกลิ่นแล้วกัน มันก็พอกันเลยค่ะอันนี้คือกลิ่นพุตตี้อีก็กลิ่นอะไรไม่รู้แต่รสชาติน่าจะพุตตี้ รสชาติเหมือน อะไรอะ รสชาติเหมือน ผลไม้รวม แต่ผลไม้รวมไม่ได้ห่อแบบสีฟ้านะคะ รสนี้ แต่มันกลิ่นพุตตี้เราจะไปพูดผลไม้รวมได้ไง ใช่ไหมคะ ก็กินกินกันก่อนค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติก็ใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้เนยจบแค่เพียงเท่านี้นะคะก็ขนมกระดาษพวกนี้ก็ใช้ได้นะคะแต่มันมีสองสีด้วยเนาะ อันไหนถ้า เซเว่นไหนมีก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะนี่ค่ะสี่สิบแปดเองราคาถูกมากนะคะถ้าเซเว่นใครมีก็ลองมาซื้อมาชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนยลาไปก่อนบ๊ายบาย